Good morning Bangkok สวัสดีตอนเช้าทุกคนวันนี้ตื่นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเนาะสิปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะเด้อ มาส่วนเฮากะ <laughs> มาขยี้ <laughs> มาขยี้อีขี้ทุกข์นะคะอีหมากุยอีอีอีมาดามบานโนเนาะค่ะเนาะเออถึงได้เวลาเพิ่นหอบอันหีเน่าไปจำบัตรแล้วเด้ ว้ายมึงมีเหมือนกูไหมว่าซั่น <laughs> มึงมีอะไรเหรออีควายฮะมึงมีหยังล่ะแน่จริงมึงไปรีวิวอันที่ที่มึงไปผ่อนไว้ดูฮะอยู่บ้านโพนสินน่ะไปรีวิวให้พวกกูเป็นบุญตาดูไปรีวิวให้กูเบิ่งเป็นบุญตาดูอีขี้ทุกข์ฮะสภาพแบบนั้นบ่ฮะคือได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวสุดท้ายบ่ วายบักตาบให้เงินไปเท่าใดก็ <laughs> เอ้า เว้าขึ้นคือจังว่าผัวกูให้เงินสิบบาทสิบสตางค์ก็สัตว์โอ้ยอีขี้ทุกข์สภาพแบบนั้นติเฮ้ยไปหาเขาเจ้าไปหาไปหาเขาเจ้าลางที่ปีปีปีใหม่ปีหยังลางที่อ่าแทนที่สิ อั่นหอบแนวอยู่แนวกินไปให้เขาเจ้าโอ้ยอีผากหยำมึงเอ้ยอีเฒ่าเอ้ยอีแม่ตู้ว่าติอีหีเน่าฮะอีจ้ำวีซ่ามื้อละเดือนละ เดือนละเทื่อฮะสภาพสังกะลาศาสตร์โบกหน้าโบกอั่น เบ้าหน้ามึงน่ะสภาพชีวิตแบบมึงน่ะบ่มีสิทธิ์ไปดูถูกไผดอกอีสัตว์ฮะ หือแล้วเบิ่งคนอื่นเข้าไปแล้วเขาเปิ้นเวินเป็นเวรอีผากนี่กูว่ามันคนเร่ร่อนก็บ่ปาน ว่าให้เฉพาะมันเด้อค่ะเด้ออื้อสภาพแหม อัน เป็นจั่งใดเกาะฮะจนได้อั่น บ่ได้เสื้อผ้าเสื้อแพรไปติอีลิงปัญญาอ่อนก็บ่ได้เอาไปติบักตาบบ่เซ็นให้บ่ฮะอีสันดานอีขี้ทุกข์ฮะอีขี้โม้ขี้คุยอีขี้บาป ไปหาเขาเจ้าลางทีก็ตายเข้าไปติอีสัมภเวสีเร่ร่อนฮะอันเร่ร่อนไปหันเร่ร่อนไปนี่ขนาดแม่มึงกับน้องมึงเขายังบ่อยากออกออกกล้องนำอีสันดานเอ้ยเขาไปไสก็นำไปอีหน้าด้านหน้ามึนอีหน้าหยาบฮะแทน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 ฮะคือไปขี้คุยใส่เขาล่ะขี้คุยใส่น้องขี้คุยใส่แม่ขี้คุยใส่อีกระตุกอืดขี้คุยใส่ช่องจอดำติอีอีขี้โม้อีขี้คุยอยู่เทิงดาววิอีหีบ่ล้างฮะขี้คุยจังซั่นจังซี้ผัวให้จับเงินโอ๊ยอีควายเอ้ยตั้งแต่มึงอยู่นำมันมามึงเคยได้จับเงินนั่นพอหมื่นไปฮะนอกจากอันเอาไปซื้อแล้วมาเฮ็ดคลิปอันเป็นขี้ข้าม้าใช้ให้มันน่ะมึงอย่ามาขี้คุยเลยเถาะออกปากบ่ เว้าไปเว้ามาบ่ หือให้น้องอันไปซื้อบักอันหอยแมงภู่ว่าติซื้อบักหอยแมงภู่แล้ว แถมไปทวงเอาเงินนำเขาอีกว่าอีผากมึงเอ้ยมันสิต่างหยังกับเขาซื้อให้มึงแดกฮะอีขี้ทุกข์อีหมาหัวบาดอีหมาหัวเน่าฮะอีสังคมรังเกียจไปไสเขาก็บ่อยากเข้ากล้องกับมึงรูปร่างหน้าตาอุบาทว์แล้วจิตใจยังอุบาทว์ปากกับหมาปากปีจอปากอีขวางโลกคนแบบมึงนะกูสิบอกให้คนขวางโลกคนที่บ่รู้จักอ่าว่าเจ้าของผิดข้อผิดของเจ้าของตรงใดมันเป็นมันเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจมากมึงรู้จักบ่ฮะอีสันดานอีสวะอีขยะสังคมอีขยะเปียกอีเบาหวานเปียกฮะอีหีเมียกอีหีเปียกกูสิบอกมึงให้นะสภาพมึงนะบ่ต้องบรรยายดอกเขาก็รู้ว่ามึงขี้ทุกข์มึงน่าสมเพชนะแต่พวกกูฉะใจ <laughs> ฉะใจจุงเบย <laughs> กูสิขยี้มึงเบิดมื้อเลยสิบอกให้กูสิเอามึงบ่มีแผ่นดินสิอยู่อีสันดานกูสิด่ามึงสิหีเพิงแตดเพิงแตดระเบิดแม่มึงเพิงผุนแตดแม่มึงเพิงไปฮอดเซโนผุนอีสัตว์นะมึงด่าแต่คนอื่นได้เป็นหยังพวกกูสิด่ามึงบ่ได้พวกกูเห็นสภาพมึงแบบนึงมึงเป็นรีวิวที่ดินให้กูเบิ่งเด้ออีควายฮะอีขี้ทุกข์ขี้คุยจังซั่นจังซี้ไปหาเขาเจ้าลางที่ตายเขาไปติแทนที่สิซื้อไปเขาเจ้าอยากเขาเจ้ากินโอ๊ยอีหน้าด้านอีหน้ามึนแล้วเบิ่งหน้ากับแม่นหลานแหน่กูว่าแม่นอั่นแม่ป้ากับหลาน <laughs> กูว่ามึงน่ะเป็นแม่ป้าเขาเจ้าเขาเจ้าเป็นหลานมึงอีควายฮะอื้อพากันไปแดกของเขาเจ้าว่าแม่นไปยืมเงินบ่แหน่อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อคนแบบมึงน่ะบ่มีผลประโยชน์นะฮะคือจังว่าผัวไอ้จับเงินจับทองไอ้กูสิบ่มีเงินค่ารถเอ้เอามาให้กูได้ค่าบักไห้นั่นว่าซั่นเฮ้ยลงทุนไปซื้อข้าวปุ้นนั่นซาวอันน้ำปลาแดกโอ้ยอีขี้ทุกข์อีบ่มีปัญญาประสาซ้ำนั่นกูว่าเบิดพอร้อยซ้ำบ่บุขนมจีนบ้านมึงถูกถูกกูเชื่อเลยเลือดบ่แม่นเลือดสองก้อนนะ <laughs> ซาวบาท <laughs> อีขี้ทุกข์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 เดี๋ยวกูมาจัดมึง